สวัสดีตอนเช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นและกลางคืนขึ้นอยู่กับว่าคุณรับชมคลิปนี้เมื่อไหร่และที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับ หัวข้อในวันนี้จะคุยเรื่องภาษากับธุรกิจ ซึ่ง ผมจะเกริ่นก่อนว่าภาษาไหนที่มีคนใช้รองลงมาจากภาษาอังกฤษและภาษาจีน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าสองภาษานี้เป็นภาษาที่ นิยมใช้กันมากที่สุดทั่วโลก มีคนพูดมากสุด เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะทำธุรกิจกับประเทศฝั่งตะวันตก หรือว่าฝั่งสหรัฐอเมริกาก็แน่นอนว่ามันต้องเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่ามีภาษาไหนอีกหรือเปล่าที่คนใช้ไม่น้อยไปกว่ากันเลย แล้วก็คุณยังสามารถไปเปิดตลาดใหม่ๆได้ด้วย วันนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โดยหัวข้อวันนี้เนี่ยผมก็ตั้งว่า language and export ภาษาอะไรที่คุณควรเรียนถ้าคุณจะต้องทำธุรกิจ ครับ แน่นอนอันนี้ผมเอาชาร์ตมาเป็นชาร์ตของปี 2023 นะครับ แน่นอนครับภาษาอังกฤษมันเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว ปฏิเสธไม่ได้นะทุกคนใช้ทั่วโลกแล้วภาษาอังกฤษมักจะเป็นภาษาที่สอง นะภาษาที่สองของทุกคนเพราะฉะนั้นมันจึงไม่แปลกที่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันเยอะที่สุด แล้วถามว่ามันเพียงพอไหมถ้าคุณจะดำรงชีวิตในต่างประเทศด้วยภาษาอังกฤษเพียงภาษาเดียวก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะเพียงพอ ครับแต่ว่าการใช้ภาษาอังกฤษ กับคนท้องถิ่นเนี่ยบางทีมันทำให้ ความสนิทสนมความ เป็นพวกเดียวกันมันน้อยลง เพราะฉะนั้น มันก็จะมีภาษาที่สามที่คุณอาจจะต้องเรียนเพิ่มภาษาที่สี่ที่คุณจะต้องเรียนเพิ่ม ภาษาที่สองเรารู้อยู่แล้วภาษาจีนนะครับภาษาจีนเนี่ย 1.1 พันล้านคน นะ ถัดมาคือ Spanish ครับ Spanish เนี่ย โทษทีมันเป็นภาษาฮินดีนะฮินดีก็คือ ภาษาของทาง อินเดีย นะครับ แต่วันนี้พอเราคุยกันเรื่องการส่งออกเนี่ยนะ ปัจจุบันนี้ผมเชื่อได้ว่าอินเดียเนี่ยมีคนสองกลุ่มก็คือคนที่มีกำลังซื้อสูงก็คือสูงไปเลยกับคนที่กำลังซื้อต่ำมาก ซึ่งนั่นอาจจะเป็นอุปสรรคในการค้าขายซึ่งถ้าโอเคถ้าคุณอยากจะไปเปิดตลาดอินเดียภาษาฮินดีก็คือเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องเรียน นะครับ ถัดมาคือ Spanish ครับ ภาษาสเปน ภาษาสเปนเนี่ยนอกจากพูดในสเปนแล้วมีที่ไหนพูดเป็นอีก ก็จะมีฝั่งลาตินอเมริกาที่พูด นะครับมีหลายประเทศแต่ผมจะชี้ให้ดูในสไลด์ถัดไป ครับ ภาษา French ภาษา ฝรั่งเศสนะก็มี French มี อะไรอ่ะมีสวิตเซอร์แลนด์อะไรพวกนี้ ที่ใกล้ๆฝรั่งเศส แต่ว่าผมกลับมองว่าภาษาพวกนี้คือภาษาที่เราไม่น่าจะไปเสียเวลาเรียนเท่าไหร่นะภาษาฝรั่งเศสเพราะว่า ด้วยกฎทางการค้าของ EU เนี่ยที่กีดกันเหลือเกินกับสินค้าไทย ครับกับธุรกิจที่เป็นคนไทยเนี่ย ผมก็เลยไม่คิดว่าเราควรจะต้องไปนั่งเรียนภาษาพวกนี้แล้วก็เสียเวลาไปทำการค้ากับประเทศที่มีการกีดกันทางการค้าสูงขนาดนั้น ครับ แต่ภาษาที่ผมสนใจเนี่ยนะก็คือภาษานี้ครับ Standard Arabic ภาษาอาหรับ นะ หลายคนเวลาดูข่าวผู้ก่อการร้ายเนี่ยก็จะเห็นไอ้ภาษายึกๆยือๆอย่างเงี้ยเนี่ย ตัวอย่างเงี้ย นะครับอยู่ในอะไรนะตัววิ่งของพวกอัลจาซีราอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีพวกผู้ก่อการร้ายทำให้เราอาจจะมีทัศนคติที่แย่กับภาษานี้ นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะภาษาอาหรับเนี่ย คนพูดเนี่ย274ล้านคน นะก็เกือบ280ล้านคนถือว่าไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยเลย โดยประเทศที่พูดภาษาอาหรับเนี่ย อาหรับิกเนี่ยก็จะมีในกลุ่มประเทศอ่าว นะครับก็จะมีซาอุดิอาระเบียคูเวตบาห์เรนกาตาร์ UAE นะครับ UAE ก็ ดูไบนะก็คือเป็นดูไบเป็นเมืองภายใต้ UAE อีกทีหนึ่ง แล้วก็โอมาน พวกนี้คือกลุ่มประเทศอ่าวถามว่าประเทศอ่าวพวกนี้มีอะไรเป็นพิเศษ ประเทศอ่าวพวกนี้เนี่ย ความพิเศษเขาคือเนี่ยแหละครับตรงนี้เลย อันนี้คือ Burj Khalifa ก็คือตึกที่สูงที่สุดในโลกถ้าอยู่ในกลุ่มประเทศนี้ก็คือ UAE อยู่ที่ดูไบ นะครับแล้วถ้าคุณมองเห็นเนี่ยเห็นไหม เมืองเขาเนี่ยนะครับ มีการขยายตัวตลอดเวลา ช่วงที่ผมอยู่ที่ดูไบเนี่ย มีการสร้างเมืองตลอดแปลว่าเมืองมันกำลังขยายเมืองมันกำลังโต ก็แปลว่ามีคนกำลังย้ายเข้ามาในภูมิภาคนี้เยอะ นะครับ สาเหตุเพราะอะไรเพราะว่า ภูมิภาคนี้ เขาหากินกับน้ำมันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว แล้วช่วงหลังเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งซาอุคูเวตบาห์เรนกาตาร์โอมาน UAE เนี่ย เขาพยายามจะเปลี่ยนธุรกิจเขาจาก oil เป็น non-oil นะครับก็คือเดิมเขาพึ่งพาน้ำมันแต่ว่าตอนหลังเนี่ยแทนที่จะพึ่งพาน้ำมันอย่างเดียวเนี่ยอย่าง ชัดเจนเลยก็คืออย่างดูไบ เราเห็นได้ว่ามีการสร้างตึกมีการสร้างอสังหาริมทรัพย์หรือมีการสร้างอะไรต่างๆนะที่มันดูล้ำสมัย ครับ เพราะฉะนั้น เงินในภูมิภาคนี้นะครับ ยังคงมีไหลมาเทมาอยู่เรื่อยๆแน่นอน ครับดังนั้นจึงไม่แปลกที่เราจะต้อง ศึกษาจริงๆ ต้องบอกงี้ว่าคนอย่างที่ดูไบเนี่ยนะ ส่วนใหญ่พูดภาษาอังกฤษได้หมดแล้ว พูดภาษาอังกฤษได้ แต่ว่า คุณนึกภาพไหมว่าการเจรจาการค้าด้วยภาษาอังกฤษ คนหนึ่งพูดภาษาอังกฤษกับอีกคนหนึ่งพูดภาษาอาหรับ พูดภาษาอาหรับิกอะ มันคนละเรื่องกันเลย ความถ้าคุณพูดอาหรับิกได้มันจะเป็นความใกล้ชิดสนิทสนมกับ คนในท้องที่คนในเขาเรียกว่าอะไร ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยเราเรียกประชาชนประชากรท้องถิ่นว่าเอมิราเต เขาเรียกเอมิราเตทีนี้เนี่ยถ้าคุณมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับพวกเขาเนี่ย การค้าก็ง่ายขึ้นเพราะคุณพูดภาษาเดียวกับเขา แล้วก็คุณดูสิว่ามีกี่ประเทศที่พูด อาหรับอาหรับิก ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอิรักอิหร่านเนี่ยพูดด้วยหรือเปล่า นะเลบานอนกับ อะไรนะ ประเทศข้างๆโอมานนะผมจำชื่อไม่ได้ นะครับทางใต้สุดอะ พวกซีเรียอะไรพวกนี้ เดี๋ยวซีเรียมันอยู่ทางเหนือนะมันไม่ใช่อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาพูดอาหรับด้วยหรือเปล่านะแต่ว่าจากปริมาณ288ล้านคนตามไอ้ชาร์ตเมื่อกี้ที่บอกอินโฟกราฟิกเมื่อกี้ที่บอกว่า ผมเชื่อว่ามันเป็นภาษาที่คุณควรจะลงทุนภาษาหนึ่งเลยที่คุณควรจะเรียน ควรจะเรียนมากกว่าแบบภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีอะไรพวกนี้อีก เพราะว่าคุณทำการค้าขายเขาได้หมดถ้าคุณคิดว่าคุณจะทำการส่งออก อีกภาษาหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้ก็คือสเปนครับ Spanish Spanish เนี่ยดียังไง นะ เพราะประเทศเขามีเยอะขนาดนี้เลยนะ เนี่ยตั้งแต่เม็กซิโกลงมาเนี่ย นะครับ ไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึงในชิลีอาร์เจนตินาบราซิล ประเทศพวกนี้ประชากรเยอะมากนะครับประชากรเยอะมากและพูดภาษาสเปนเป็นหลักเพราะฉะนั้นคุณพูดภาษาสเปนเนี่ยแปลว่าคุณสามารถสื่อสารกับคนในท้องถิ่นพวกนี้ได้รู้เรื่องเกือบหมดนะ ตัวผมเองก็ ยังพูดไม่ได้หรอกทั้งสองภาษาเลยนะยังพูดไม่ได้ นะพูดได้แต่อังกฤษกับไทยแต่ว่า คิดว่าถ้าคุณมีลูก นะคุณมีลูกมีหลาน นะ แล้วอยากจะให้เขาทำธุรกิจต่อยอดจากธุรกิจของคุณเนี่ยผมคิดว่าให้เขาเรียนภาษาอาหรับิก กับ Spanish เอาไว้เนี่ยไม่ใช่เรื่องเสียหายเพราะว่าคนเยอะแล้วก็ โดย nature ของสินค้าไทยถ้าอยากจะส่งออกมาที่สองกลุ่มประเทศพวกนี้ ผมคิดว่ามันตอบโจทย์นะ เพราะว่า เมืองเนี่ยยังขยายตัวอยู่ ยังเป็นเมืองที่เติบโตอยู่ นะครับ ไม่ว่าเมืองเติบโตก็แปลว่ากำลังซื้อ มันยังไปได้มันยังมีคนรุ่นใหม่ที่พร้อมจะจ่ายเงิน ผมก็เลยคิดว่า สองประเทศนี้ไม่ใช่สองประเทศสองกลุ่มประเทศเนี้ย เป็นอะไรที่ควรจะลงทุน ควรจะลงทุนกับเวลาของคุณเนี่ยแล้วก็เรียนภาษาพวกนี้เอาไว้ นะครับ แต่สำหรับภาษาอื่นนะถ้าคุณเรียนได้ก็ดีครับมันก็เป็นผลพลอยได้ว่า ผมคิดว่าไม่ค่อยมีคนทำเรื่องพวกนี้นะผมก็เลยอยากจะเอามา พูดให้ฟังว่าจริงๆแล้ว มันยังมีภาษาที่คุณนึกไม่ถึงนะแต่ว่าเขามีศักยภาพในการ ซื้อของของคุณเนี่ยได้อีกเยอะเลย นะครับ ก็อันนี้เป็นมุมมองผมแล้วกันในฐานะที่ผมก็ มีธุรกิจนะครับแล้วก็ เดินทางไป ค่อนข้างบ่อยนะเดินทางแล้วก็อยู่นอกประเทศเนี่ย ก็เลยมีมุมมองประมาณนี้อยากจะให้ธุรกิจไทยได้ขยายออกมาข้างนอกบ้าง ครับนั่นการที่คุณพูดภาษาเขาเป็นเนี่ย ก็ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนั่นเองนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับวันนี้ สั้นๆง่ายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ว่า เป็นมุมมองอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับเอาไปพิจารณาดู อย่าลืมตากแดดเหยียบหญ้าทุกวัน30นาทีนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ผมด้วย กดกระดิ่งเวลามีคลิปดีๆมันก็จะแจ้งเตือน ครับก็พยายามจะอัพคลิปให้ได้ทุกวันนะ แล้วก็ ช่องผมนโยบายผมชัดเจนก็คือผมจะไม่ขโมยเวลาคนไทย นะผมจะไม่ขโมยเวลาพวกคุณ ดังนั้นพวกคุณเข้ามาคุณต้องได้ประโยชน์นะครับผมไม่อยากให้คุณเข้ามาแล้วเสียประโยชน์แบบมา เอาสังคม อะไรนะเอาคนในสังคมที่ทะเลาะกันเอามา ประจานเอามาอะไรอย่างเงี้ยคือผมไม่อยากทำอย่างนั้นเรียกดราม่ามันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก ครับ นั้นผม ไม่อยากขโมยเวลาพวกคุณครับโอเคเท่านี้ก่อนครับไปก่อนสวัสดีครับ